สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ เอา ไฟขาดอีกแล้วเดี๋ยว พนักงานเสียบครับพี่น้อง เฮ้ย เอาไฟขึ้นเรื่องเขาทำมาต่อกันนะต่อข้างหน้าไฟกัน พี่น้องขึ้นมาเตียงเฮา มื้อนี้ค่ำครับ200กว่าโลครับพี่น้องบัดนี้ทางมันแล่นยากความครับทางมันเลยค่ำเนาะแม่นบ่
ทางหน่อยเนาะ
ทางขอรอแค่แลเลี้ยวลอกลอกแลกแลกโอ้ยผมมา
ไปว่าปีเลยเนี่ยยังกี่ไรว่าปีไปจากกระตก
ที่แรกผมว่าจะไปเนี่ยก็หา1 519บ่
มาที่นี่นะบักเต้มันลืมไปพี่กลับขึ้นมา จอดนี่จะใส่อะ มันไปจากกิโลพี่ต้องมาหาผม
นี่ละสาเหตุ
เออสาเหตุที่มึงแพ้แหละ
ผมได้เสียเบียร์นั่นสิละ
กูโทษว่าน้ำมันอีก
โอ้ย
เดี๋ยวเขาวิ่งคันที่ไหนเดี๋ยว
ผมเรียนว่าทีมงานบ่หลับบ่นอนที่เขาคันที่3กับที่
เออ
4รวมพอดี13กับ14
ผมบอกขั้นแรกนะ
เรียนเหรียญ1 2มาเข้าคันที่2ซะมาเนี่ยผมว่าไอ้เชียร์ที่เขาก้อนนะกับมันรถลำโพงกูไหนก็ตั้งกินกลมๆเลยไหม
ลำโพงมาหอกก่อนหมู่ขั้นหนึ่ง
ผมออกเกือบหลัง
นั่นล่ะ เพราะผมแม่ซื้อนั่น
ซื้อไปซื้อเครื่องดื่ม
ผมบอกก้อนมูเลยผมแจ้งได้กูก็ต้องมาก้อนมูแล้ววะ
เสียซะสองปอง
ผมลืมแบบพี่
แล้วมาได้แล้วพอได้มาเสียรวมนี่
วันนี้มาคนละทางเดี๋ยวมาเนี่ย
คนละทางคนละทีมคนละเด่นเลย
อ๋อ
โค้งทั่วที่ทั่วแดนเลยลูกพี่ก็ได้
แม่นผมก็ ออกหน้าวัดมันบ่เอาแล้วเลี้ยวขวา
มองสีคอน่ะ
ตรงมาสีขวามากลับรถสีขวาเสีย
ถามไม่ได้แล่ข้างรถไฟให้มัน
อ่านเกมแล้วว่ารถพังรถอย่างอ่านเกมเลย มาเสียสองปองเสียยอดทีมเจ้าของ โอ้ ไหวเลยวะ
วันเจี๊ยบเบียร์เจียคุมให้ตะแคงวันเจี๊ยบ
ต้องมาหอดเอารถบัสที่ว่าสามคันนั่นเอา
เอาผมมาฮอด
บ่เห็นมาหอดนี่คันเดียวเอาอีกสามคันไปเตะเบิ่งในเปียดเอา
รถท้ายคันที่เจ็ด
คือบ่น้ำห่างทางก็คือบ่เห็นมาหันไปทางไหน
เส้นไหน
แม่นว่าเออรถบัสกับแมวบ่เห็นกันบ่เนี่ยเอา
บอกว่าขี่มาเห็นอยู่มาเสร็จเดียวผมละ
แค่ว่ารถบัสมาทางว่าปีแค่เขาว่าปีให้พี่ ฮะ
พยายามมาเสร็จเดียวกับผม
บ่
ขี่มาเห็นเติมอะไรอะไรกันเติมกันมาอยู่
มาหน้าโดนไหม
รถโพเลยนะ
ก็นาดูแหละ
ก็ไม่เห็นอยู่ข้างทางคือบ่มี
เอาเรียกง่ายกันแล้ว ผมมาเห็นอยู่
เก่ากันก็ต้องเหมือน ทีมงานน่ะ
มันมีเส้นลัดจะเส้นไงเนี่ย
จอดเบื้องรถนี้รัดประมาณชั่วโมงนึงอะ
ขี่มายังมีเสียงก็
จอดเบื้องรถบ่พอบัดนี้ รอบสองรถเจ้าของแอร์บ่เย็นอีกไปละเด้อ
เห็นทุกคันเลยไม่เห็นแต่รถลัด เห็นเลยบอลเห็นเลยหน่วย
อืม
เลยหน่วยนี่จอดเติมน้ำมันมั้ง เลยบอลนี่จอดอยู่หมองล้านถามขอ
โอ้
หามาเรียนยากเนาะ
บ่แล่นยากเด้ถ้าเฮาบ่อันนั้น
มันว่ามันก็หลอกกันแรงว่ามากองอย่างนั้นม้วนหมูโหกหมูปลาหน้าไฟกันเลย เอาครับพี่น้อง LED เราติดแล้วนะครับ ตอนนี้ รอแค่ทัดหน้านะครับเอากำลังต่อทัดหน้าให้นะครับ ไอ้ต้องเสียบสายให้หรือเปล่า เสียบสายให้หรือเปล่า
คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้อง ทักถือใจทายผม สวัสดีครับ
อ้าวเคยสุรินทร์ เคยสุรินทร์เคยสุรินทร์
ผู้สาวนะ
มันไม่มีของปูแล้วแม่มันเตรียมมาแล้ว มาก่อนนั่งหน้ายังมาเนี่ยมาช้านั่งหลังมาทีหลังนั่งขวยมดแดง พี่น้อง ทีมงานเขากำลังเร่งมือเตรียมที่ครับ ทีมงานไรติ้ง เดี๋ยวมาทีมประดับแน่ทีม LED นะครับพี่น้อง โทษทีครับโทษทีครับโทษทีครับไปเลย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 ครับ โอ้ เหยียบเหล็กอ่ะเหล็กผ้าแลนอ่ะ เอา เออไม่อยากเหยียบดอกตอมันต้องเหยียบมันเก่าลงวางขาพอดี
ถอยไปอีกถอยไปอีก
ไปว่าไหนเขาจะเอาเฮ็ดเอา โต้กับไปเรียนว่าเป็นอะไร แล้วมันจะไปพวกท่านนะพวกเจ้ากันอยู่ด้วยกันครับ บ่แล้ว เอาเสาหรอกดึงขึ้นเลยตัว
ดูรอดเลยถึงแล้วมันแล่นหาบ้านเอง เอาพี่น้อง เดี๋ยวทำอะไรเดี๋ยวยังไม่ติด เนี่ยยังไม่ติดเดี๋ยวเพิ่ง นี่ครับพี่น้องเร่งมือเต็มที่ครับ ทีมทุกฝ่ายเร่งมือเต็มที่ครับพี่น้อง
เอาตัวขึ้นไป
อ้าว
ได้กลางๆยังไม่ยีกันแล้ว
แม่งงองแงงออกแล้วพี่น้องแม่งงองแงงออกแล้ว ลองงองแงงงองแงงงองแงงแม่งงองแงงออกแล้ว FC กันมาแล้วครับพี่น้อง FC กับแห่แหงกันมาแล้วครับ เต็มสังกะสีแน่นอนนะครับค่ำคืนนี้บัตรแข็งขายไปแล้ว 5,000 ใบนะครับพี่น้อง ให้ดู เอาพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ